สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้นะคะครูน้อยจะพาไปรู้จักกับพ่อแม่ของฉันนะคะ เดี๋ยวครูน้อยจะพาไปแนะนำคุณพ่อคุณแม่ของฉัน นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็น คุณพ่อคุณแม่แล้วก็จะมีลูกใช่ไหมคะเด็กๆลองพูดตามคุณครูน้อยนะคะ พ่อกับแม่รักฉัน พ่อกับแม่รักฉันนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูน้อยนะคะจะพาเด็กๆไปรู้จักกับคุณพ่อตรงนี้นะคะคุณพ่อก็คือผู้ชาย ผู้ชายก็เป็นคุณพ่อนะคะ father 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 คุณแม่ mother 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 อันนี้ลูกนะคะ daughter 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 อันนี้เป็นลูกสาวนะคะทีนี้นะคะคุณครูน้อยจะพาเด็กๆไปรู้จักกับพ่อแม่ของฉันนะคะ โดยที่จะมีช่องตรงนี้นะคะช่องที่1แล้วก็ช่องที่2เห็นไหมคะ ช่องที่1จะมีคุณพ่อกับลูกใช่ไหมคะส่วนช่องที่2จะมีคุณพ่อมีลูกแล้วก็มีคุณแม่ทีนี้คุณครูน้อยจะพาเด็กๆนะคะ ไปหาภาพพ่อแม่ของฉัน นะคะช่องไหนที่มีรูปภาพคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็มีลูกด้วย ช่องนั้น คุณครูน้อยจะให้เด็กๆทำนะคะ เดี๋ยวคุณครูน้อยเตรียมสีนะคะสีแล้วก็ ใบงานเห็นไหมคะ สีกับใบงานนะคะ ทีนี้พาคุณครูน้อยไปดูหน่อยค่ะว่า คุณครูน้อยจะเลือกช่องไหนดีเด็กๆก็ทำไปพร้อมกับคุณครูน้อยได้เลยนะคะช่องที่1มีคุณพ่อมีคุณแม่ไหมคะคุณแม่ไม่มีมีคุณลูกนะคะมีคุณพ่อกับลูก2คนเองนะคะ ไม่ได้นะคะช่องที่2ดูนะคะมีคุณพ่อมีคุณแม่ไหมคะมีคุณแม่แล้วก็มีลูกช่องนี้ถูกไหมคะช่องนี้ถูกต้องแล้วคุณน้อยพา ให้เด็กๆพาไปหาพ่อแม่ของฉันนะคะ ทีนี้เตรียมสีแล้วก็ใบงานค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เห็นไหมคะภาพอยู่ทางด้าน ขวามือตรงนี้ ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นวงกลมเห็นไหมคะภาพที่2นะคะที่มี3คน1 2 3มีคุณพ่อมีลูกแล้วก็มีคุณแม่ก็คือมี3คนนะคะช่องที่1มีแค่2คนไม่มีคุณแม่นะคะทีนี้ให้เด็กๆมาดูช่องที่2ตรงนี้ แล้วด้านซ้ายมือตรงวงกลมตรงนี้ ให้เด็กๆใช้สีหรือว่าดินสอนะคะ ขีด อยู่ในวงกลมตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายมือลากขึ้นมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าคุณครูน้อยให้เด็กๆไปหา พ่อแม่ของฉันนะคะ ก็คือมีคุณพ่อ มีทั้งคุณพ่อ มีทั้งคุณแม่ แล้วก็มีลูกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ตรงนี้ พ่อแม่ ลูก อันนี้เป็นช่องที่ถูกต้องนะคะ คือช่องที่สองนั่นเอง เด็กๆทำได้หรือยังคะ ง่ายไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ อะไรนะ คุณพ่ออะไรนะคะ คุณน้อยพูดไปแล้ว คุณพ่อ father father ลูกสาวค่ะ คุณแม่ คุณแม่ mother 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 ลูกสาวค่ะ daughter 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 อันนี้นะคะ คุณพ่อมีลูกแล้วก็มีคุณแม่นะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งให้คุณครูน้อยด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้ เดี๋ยวครูน้อยก็จะรอ ดูผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ อย่าลืมส่งรูปส่งลงในกลุ่มไลน์ครูน้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ